เจ็บอ้วกอะไรหน่อยนี่แหละ
ไอ้เอง
จอย
มึงไปบอกนายอ่างกอยกันนะ
บอกใคร
ก็นายอ่างกอย
จอย
ว่าเวลากูตาย
แม่มจ้างความแล้วจ้างความ
เวลากูตาย เตน แบ่งไอ้โหลกูไอ้เต่าไอ้เต่ากันที อย่าให้มันเจอจริงกันเดี๋ยวเป็นเอิญนะเหล่า
ตีก้อยเห็นตีแกแล้ว
แบ่งไอ้ก้อยแบ่งไอ้โหลกูนะ
อ้าว แม่เมาปั้นตีเผือนแล้ว
ไอ้เก่ง เก่งอ่ะ
จอย
มึงไปบอก ลุงยมกันนะ
บอกใครก็
บอกลุงยมว่าอย่าแคบลบ ถ้าโม่น้อมลบก็ไม่เคยแล้วแหละ เก่ง
จอย
อย่าล่ามกลัวดิ
เออ เอ้ยยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนอย่าลกเล็ก ยกขึ้นก่อน แล้วก็โยไม่ติดพูดอ่ะเอ้ยยกขึ้นก่อนยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น เอาเลยไม่เกลือ
พ่อแล้วแหละคือ กูตาวงแวงเนี่ย
ทำตาเมื่อนี้เมาแม่มยังทำตาอยู่เลย
เราเข้ากวดกูมึงเม็ด เม็ดแล้วน้ำเนี่ยกวดเม็ดแล้ว เลือดแต่กวดเปล่าไหวเผยไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้น กวดให้ก็กวาดต่อเจ้า
ทำใจงานได้ตำเมาเลยต้องกวาดกวด
เคยมีปัญหาเรื่องมั่งคนเมากวาดกวด เคยมีปัญหาเรื่องมั่งคนเมากวาดขวด
เมาก็เมายาเหยียบตีนคำกินกู กูจักได้ปลาน้ำแล้ว
ได้ทำว่าโหลมาทักกาวเลยที่ ได้ชวนกับพระอริยเมตไตรของกู เร็วๆพระอริยเมตไตรกำลังเป็นพระพุทธกีนิ่มอยู่นะ กูเจียดก็ได้เป็นพระพุทธบาทตายักษ์แล้ว โหลมาทักกาวเลยที่
คลานเปรตกู
ไม่อ่านไม่อ่าน
ดวงกูนี่ปอที่ฉันไม่ทุ่มจริงไอ้เบลอ ไอ้เกลือหน่อย นังนักเดียว
ว่าเพื่อคือ
มึงกับกูเป็นเกลือกันแล้ว เมื่อไงก็ว่างูมีพิษไม่เท่ากับมิตรทรยศ กูบอกมึงตามตรงกูเกลียดนักหน้ามิตรประเภทกี้ยกมิตรประเภทกี้เต็ด
ฮะ
กูเกลียดนักหน้ามิตรประเภทกี้ยกมิตรประเภทกี้เต็ดกูบอกมึงตามตรงกูเคยปลานคนกี้ยกคนกี้เต็ดมาเลยไล่คน
กี่คนคือ
เก้าสิบเก้าคน หัวหน้าครบรอย เพราะฉะนั้นถ้ากูตามแล้วมึงต้องบอกมาตามความจริงมึงอย่าออกมึงอย่าเต็ด
กูไม่เต็ด
ตาเต็ดกูตัดหัว
กูไว้ปลาเลย กูไม่เต็ดมึงตามเลยมึงตามมาเลย
อย่างว่าแล้วกูนี่กลุ้มใจ เออ กูเกลียดเรื่องลูกกว่าใจกูเม็ดลูกของกูก็จริงอยู่แต่มันไม่เคยได้ใกล้ชิดกับกู กว่าใจกูเม็ดลูกของกูก็จริงอยู่แต่ มันไม่เคยได้ใกล้ชิดกับกู มึงนี่เลี้ยงลูกกูมาตั้งแต่เล็กๆ
ใช่แล้ว ลูกมึงนี่กูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ
เมานานจริงว่าบ้านเรานี่
ลูกมึงก็เหมือนลูกกู ทีนี้ลูกกูก็เหมือนลูกมึง ทีนี้เมียมึงก็เหมือนเมียกู
จบไม่กายช่วยอะไรกูเลย
ทีนี้เมียกูก็เหมือนเมียกู
มาเมาตาดอยมึงเลย
มึงตามมาเลย
กูตามมาใจมึงไม่ห้ามเมียไอ้ลูกกูสักคน
ฮะ
เออเลย เออเลย กูจะส่งอะไรอยู่ตรงนี้ เออ
แกไม่โกขาดไป
ใจมึงไม่ห้ามเมียไอ้ลูกกูสักคน กูห้ามให้มันไม่เอา
ปากไอ้มันนะเธอ มันยังตั้งนานแล้วโด
ช่วย โอ้นี่โลกกูยังเมียแล้วปะนั้นเออ
เอ๊ะ
และนั่นมันว่าไม่มี
มันตัดเลย มึงได้ทำใจโลกแต่ได้เจือเป็นไอ้หมู ไอ้โบ หมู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  หมูไอ้ตายโอ้ไปเลยมึง หมูขี้ดำนี่ ไอ้โบ โบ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 
ช่วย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  ช่วย กว่าใจจังนักจังนะพี่หนุ่ยเออพี่เตงเออ อย่านำเรื่องแม่ไปบอกเด็ดพ่อเด็ดแม่ เพราะเล่ามันทำให้เจ้าการเจ้างานจัดปลิด
ก็ในเรื่องตั้งกูต้องบอกเออ ไอ้ไร อยากดังกว่าป้ารู้ว่ากูทำจีดี ไอ้รู้รถเคย
โอ้นี่โลกกูยังเมียแล้วปะนั้นเออ ไอ้โลกปลายกูเป็นเคย
ฮะ
โลกปลายมึงเป็นเคย
โลกไฟมึงชื่อว่าจาริยาอยู่ที่หมู่บ้านตุงปูเป็นลูกของยายเจมมีปอเลี้ยงจีลุงการคนขี้เมา
โอ้โลกปลายกูเออ มึงไม่ออกกูไม่ออกไอ้มึงตัดหัวกู ขอบใจมากไอ้มึงไม่ออกขอบใจมากไอ้มึงไม่ตัดมึงเข้ามารับรางวัลไอ้ครู
รางวัลแรกหรือก้าวมา ได้ไหมคือก้าวมาเลย
ร่างวันเลยเออได้เลยคมลงอี ร่างวันแรกเลยนี่ไง ไอ้ชาติสัตว์เลียเท้าแล้วคิดจะเลียปากเข้ามานี่ ไอ้เร็วไอ้ระยำไอ้ซบ ไว้ได้ที่ในข้าราชการอย่างนี้นะ ฟ้าชายกลัวมีดมีเมียแต่เข้ามารายงานเราที่ไหนได้ช่วยกันปกช่วยกันปิด ข้าราชการที่นี่มันไว้ได้ที่ไหน เข้ามานี่ L U X I N X N X L U X I N L X U L N X พิษไรไม่รู้ไอ้เกลือ เต่าเตโรโรหน้าไอ้เกลือพวกทักเต่าดำปลาแล้วเลยเกลือ สวย จมกวนเลย ควาใจช่างนักช่างหน้าพี่หน่อยเออพี่เตงเอออย่านำเรื่องเมียไปบอกเด็ดโผเด็ดเมเด็ดขาด เพราะล่ามันทำให้เจ้างานเจ้าการ ตุกทบเลยเจ้า ให้เกลือทบเลยเจ้า ดวงกูนี่พอที่ กูได้เป็นเกลือเจ้าเมืองวันนี้เผินพี่พี่เผินเปรตเปรตกูไม่กอบ วานกู เบนดาวดาวตัวเด้อหน่อยเบนมึงอะ เก้เบนจนตัวเอ็นเผินเปรตเปรตแต่ตุ้ยน้ำลายจ้อยละยืนเบียร์จักอร่อยใจ เราได้ใช้ชวนกับกู ไป ไปอยู่หัวเมืองรองเลยค่อยกลับมาตายโหงพร้อมกัน ร่างไม่ต้องไหวหรอก ไปเถงไป ไปเถง เถงไปปลางเล็กเลย แม้ตัวได้ใช้ชวนกับกูนายแท่งอ่ะ เลือดได้กูกับเจ้ามือแล้ว เข้ามานี่ เข้ามานี่ เข้ามา ไอ้ที่กูใช้มึงเข้ามา ไอ้บัดซบ เข้าไปตันตบจะเนอะ เข้าไปตันตีจะเนอะ นายเต็งไม่ใช่นายหน่วยกับ นายเต็งหน้าทุนบุคคลไม่ใช่หน้าสาธารณะแค่เพิ่นนึกได้นึกตบ แต่นายเต้คนเราทำผิดจะต้องยอมรับผิดผมไม่ผิดผิดไม่ผิดผิดไม่ผิดอย่าเถียง ไม่ผิดได้ไงฟ้าใจมีเมียทำไมไม่เข้ามารายงานเรา ทำไมยังช่วยกันปกช่วยกันปิด โอ้ถ้าบันนั้นกระหม่อมก็เวลาที่บ้านนาที หรือว่าจิบนาทีห้านาทีก็ตามใจอธิบายให้พงในการใช้ทักที ว่าการเป็นขี้ข้าเป็นลูกน้องเพื่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ กว่าใจโกเม็ดเมียเมียมันเป็นเรื่องตรวจหลงไม่ไปยังไง กว่าใจโกเม็ดเมียเมียมันเป็นเรื่องตรวจหลงเรื่องของเทวดามาไม่เกี่ยว ไอ้เต็งเป็นก้อยเลยกว่าใจเป็นก้อย และประการที่สำคัญกว่าใจก็ตั้งนักตั้งหน้าพี่เหนือพี่เต็งเอ้ยอย่านำเรื่องเมียไปบอกเด็ดผัวเด็ดเมียเด็ดขาด สมมุติว่าผมก้าววังมากราบทูลองค์ราชาว่าปันนันปันนันปันนันกว่าใจมีเมียเจือนเจือน ทีหลังองค์ใจก็ต้องอ้าวว่าผมนี่เลียเจ้าเลียนาย อ้าวว่าผมนี่เลียแกงเลียก้าวองค์ใจก็ไม่ไหวใจผมต้องตีผมต้องจัดผมมันเก็บตัวจัดไอ้หนุ่ยอย่างเดียวเลย ทีนี้พระองค์โรไปแล้วเราไม่นำเรื่องกว่าใจมาบอกพระองค์พระองค์ก็โกรธ ถ้าผมนำมาบอก กว่าใจก็ต้องโกรธผม นี่ผมไม่นำเรื่องตัวองค์กระจายมาบอกพระองค์พระองค์ก็โกรธ บอกก็โกรธไม่บอกก็โกรธ บอกก็ตายไม่บอกก็ตายบอกก็ตกจัดไม่บอกก็ตกจัด กีกามันตายองค์ตั้งขึ้นตั้งลงปะนั่นเออ ฮะ กีกามันตายองค์ตั้งขึ้นตั้งลงปะนั่นเออ ไอ้เถงมันตายองค์ตั้งขึ้นตั้งลงปะนั่น พระองค์เป็นผู้นำพระองค์ตรัสอยู่บ่อยครั้งว่าคนเราเป็นผู้นำไม่ควรใช้อารมณ์แต่นโยบายครับนี่เคยพูดครับ นายเต้งคนเราเป็นผู้นำไม่ควรใช้อารมณ์แต่นโยบายนะนายเต้งเคยพูด เคยพูด มาตั้งปี เบาๆนะนายเต้ง ฮะเบาๆหน่อยนะนายเต้งออกมาไม่อยากต่ำเท้าเลย ลามแล้วกูก็ดิ ขอโทษนายเท่งด้วยก็ตูดได้ม่อมไม่ไม่ผิดเลยกูขอโทษแทนพระองค์น่ะ รู้ไว้ด้วยว่าพระองค์นี่แก่แล้วพูดอะไรแต่ละคำทำอะไรแต่ละเรื่อง มักจะไม่คิดออกกันดูตัวว่าแก่แล้วลาออกแล้ว โยมได้เปลืองงบประมาณปาที่เจ้าบ้านประชาชน เขาดับหลองอีปลาอันป้อมเขาเลย ไอ้เท่งบายใจเลยไอ้เท่งอธิบายพระองค์แต่ก็ใจเลย ไม่หลงนายเท่งเราขอบใจนายเท่งมาก ขอบใจเรื่องผมด่าแต่นี่นายเท่งไม่ได้ด่าหรอก นายเท่งเตือนสติเราฮะ ไอ้เรื่องก็ นายเท่งไม่ได้ด่าเรานายเท่งเตือนสติเรา จริงคนเราไปผู้นำไม่ควรใช้อารมณ์แทนนโยบายเราลืมคิดถึงข้อนี้เอาตีล่างคิดบ้างแหละ ไอ้หนุ่ยทุกจัดเรา ผู้นำไม่ควรใช้อารมณ์แทนนโยบาย เราลืมคิดถึงข้อนี้นายเท่ง นะ นายเท่งพูดถูกเรายอมรับคำพูดของนายเท่งมาก พระเจ้าคนเราทำผิดยอมรับผิดบัณฑิตก็ยอมรับ แต่นายเท่งจำเป็นจะต้องไปอยู่ที่หัวเมืองรอง พระเจ้าค่ะกลางกระหม่อมจะเดินทางไปอยู่ที่หัวเมืองรองสามปีแล้วกลับมาเราจะให้นายเท่งสองขั้นฮะ ไม่ความว่าปลื้มพระเจ้าค่ะสามปีกลับมาเราจะให้นายเท่งสองขั้น สามปีกลับมาม่อมผัวให้นายเท่งสองขั้นใช่ กูไม่นึกอีกเดียวว่าป้าได้เจ้านายได้เลื่อนกันเลยกู ดวงกูนี่พอที่ คนเราพอถึงเคนมัน ได้เจ้านายได้เลื่อนกันเลยกู นายเท่งพูดถูกดิพระเจ้าค่ะ ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ไม่โกรธผม ไปอยู่กับมังรองสามปีกลับมานะนายเท่งพระเจ้าค่ะถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ ไม่นึกอีกเดียวกูว่าป้า นายเท่งนี่ฉลาดจริงๆอ๋อเข้าข้างไอ้เท่งก็แล้ว เข้าข้างไอ้เท่งนะ เราหนังเที่ยงเปล่าเปล่าเปล่าจ่วยเราเที่ยงมังไม่ไปเข้าข้างไอ้เท่ง อีไปอยู่กับไอ้เท่งอะพอยหัวใจงอ พอยถ้าไปเป็นเมียน้อยไอ้เท่งพอยถ้า เท่งเออ นี่แต่จ้านี่เหลือกับพวกเอากับเท่งเท่งเอาไหมยินดีเสมอกับอ่อยเปรตหัว กูตัดหัวเลยจริงเหรอเหรอ ได้จ้องกันเลยแพ้พ้นจะตา เก็บเก็บมาตา เท่งเออกล่าวกันเล็กเล่นมาแล้วจูก็เกิดไปกันเลย งอแล้วเมื่อลูกดื้อตื้อดี มีความกำ เมื่อลูกดื้อตื้อดีมีความกำไม่นำซ้ำยังดื้อรั้น นี่มาสร้างแต่ปัน มาพลัดเปลี่ยนเครื่องทรงนิโอรสองค์ราชา มาพลัดเปลี่ยนเครื่องทรงตอนนี้โอรสองค์ราชา จะบากหน้าไปอยู่ตอนนี้สู้เมืองรอง นี่นายเทงก็บอกน้องอย่ามองไม้คงไม่ไรวาสนา น้องน่าอย่ามองมอง ตัดสินใจจรปากแล้วนี่จากวังทองแล้วใกล้หนุ่ยน้องยกอีกจาก โอ้เลยยกมาคว้าการผู้ฟัง ว่านี่นำมากมากผู้ กว้าง